เมื่อวานนักข่าวถามอาหนูอีก
อ่า
ถามอาหนู
ลุกต่อ
ถามว่า อาหนูครับหลานอิง จะมีชะตากรรม เดียวกันกับคุณพ่อและคุณอาปูยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือไม่
อืม อ่ะ ไปฟังค่ะ
ท่านคะในทางตรงกันข้ามนี่มีบางคนก็บอกออกมาเตือนอุ๊งอิ๊งว่าให้ระมัดระวังจะมีชะตากรรมเดียวกันกับคุณพ่อกับคุณอาเนี่ยทางนี้อยากจะเหมือนกับมีข้อเสนอ
มุ่งมั่นตั้งใจทำให้กับบ้านเมืองด้วยเจตนา สุจริต เจตนาที่ต้องการ ทำประโยชน์ คุณประโยชน์ให้กับประชาชนให้กับบ้านเมืองครับ อันนี้ ยิ่งกว่า มีเกราะป้องกัน ประชาชนจะป้องกันคุณเองถ้าทำ
อืม
นะตามสมควรแก่กรณีจบ
คำแนะนำจากอาหนูใช่ไหม
จบข่าว
จบข่าวตามนี้แหละ อืม